ครับ สวัสดีครับสำหรับช่องที่ผ่าน ผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้ของ YouTube แล้วนะครับ เรามาดูตรงเนื้อหาเนี่ยนะครับ มันก็จะปรากฏ เมื่อเราไปเปิดการสร้างรายได้นะครับ มันก็จะปรากฏตัว นี่ครับ การสร้างรายได้ก็จะปรากฏขึ้นมาใช่ไหมครับ นะครับ คราวนี้ เราก็จะมาดูการสร้างรายได้โดยโฆษณานะครับ ก็ไป ที่การสร้างรายได้ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเริ่มตั้งค่า เมื่อกี้ผมเพิ่งไปเปิดไอ้โฆษณาช็อตไป นะครับ คราวนี้มาตั้งการโฆษณาแบบ พรีเมียร์นะครับ โฆษณาและ YouTube Premiere นะครับ ก็คลิกเข้าไปนะครับ เริ่มใช้งานนะครับ ตรงนี้ก็ลากไปเรื่อย ก็จะมีโฆษณาที่ ทับซ้อนโฆษณาตัดผู้สนับสนุนอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็กดเครื่อง เครื่องหมายยอมรับนะครับ กลับไป ตรงนี้ก็ต้องตอบว่า วิดีโอทั้งหมดของฉันนะครับสำหรับของผมนะครับ สร้างรายได้ทั้งหมด เรียบร้อยนะครับ คราวนี้ก็ไปดู Analysis ของฉันนะครับ รายได้ตอนนี้ยังไม่ปรากฏขึ้นมานะครับ เราไปดูที่เนื้อหาแล้วก็ นะครับ มันก็จะพยายามเปลี่ยนจากการสร้างรายได้ที่เป็นปิดอยู่เนี่ยมันจะพยายามเปิดนะครับ โปรดรอการ อัปเดตหลายรายการครั้งอื่นนะครับสำหรับ คนที่เพิ่งผ่านเกณฑ์ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับถ้ามี ตรงไหนที่จะมีการเปิดสร้างรายได้ยังไงก็เดี๋ยวอัพ ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ